นี่จ้าพี่น้องไปแย่ไข่มดแดงมาได้ซ้ำนี่ล่ะนี่ วู้ ได้หลายคัก เดี๋ยวเอาไปให้ป้า โอ้เฮีย
เฮียใส่ตากับสร้างมัน เฮียลงตาล่ะ หูตลอด
โอ้ยมดแดง
แจ้งแหม่แจ้งเอามือแจ้งไปแหม่
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้โอ้ยมดแดงกันมื้อนี้แอมสิพาพี่น้องไปแย่ไข่มดแดงเนาะค่ะไปกับพ่อกับแม่แล้วก็กับหลานเนาะจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะค่ะว่ามื้อนี้มันสิมีมดแดงบ่ตอนนี้ฝนก็ตกผึ่งเช้าเนาะจ้านี่ตกโดนเติบอยู่เดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่กันเลยค่ะอยู่หน้า
จับดีๆเด้อ
นี่จ้าพี่น้องแม่กับหลานเรากำลังสิขี่รถไป ก็ต้องแซงเขาล่ะ ใบบัว แย่ไข่มดแดงหลังจากฝนตกฟ้าก็ครึ้มอยู่จ้ะ โอ้ทางจืด
อุปสรรคหลายเลยทางหานะ
น้องเบสสวัสดีครับกล้อง
สวัสดีครับ
ครับ ต่างๆกับน้องนิวสวัสดี นิวสวัสดีจ้าโอเค
สวัสดีครับ
นี่แม่เราไปแล้ว เอาผู้ใดมาเปิดประตูหาเฮาอีกนี่
แก ลุงพลนั่นเขาเอางัวมา
เอาเราบอกบ่ฟังติ บอก
เปิดไว้แต่ดวงเดียว แต่อุ้มมา
เอามันว่ามันเอาป้ายมาติดบ่ได้เอามาติดติแม่
อุ้ยมันไปสวะ สนใจสนใจ
น้องบ่มีน้ำ
บ่มีหนัก
แม่เด็ก อย่าเฮ็ดได้กวนน้องละ
น้ำไม่มีหรอก
แม่นบ่มีดอกปลานี่
ลงไปเบิ่งบัวปะลงไปเบิ่งบัว ไอ้กินน้ำในไรปลาควาลง
ฮะ
ลงไปเบิ่งบัว
ปลาอีหยังวะ
จับลงเลยนะ มันบ่เป็นหยังดอก ลงไปเบิ่ง มาหนีนะมา น้ำหน่อยๆนึง
บ่
ย่านยังวะ
มันสิมีติปลาน่ะ
ยังมาเบิ่ง มันหลาย
บาย
เดี๋ยวแม่นยางเขามีสี
มันมีแต่หญ้าตัวนี้
คุณเด้ ต้องเอาตางมันละ
โอ้ยมีแตะหยามันสิลากได้เตะ
ต้องเอาหญ้าขึ้นให้ก่อน
อู้ฝนสิตกมึงบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาจ้ะพี่น้อง ใช่แม่เห็นแล้วเตะ
ไม่เงี้ย ตัดไว้จะเพื่อ
อยู่เฮียนเขาบอกต่าง
ไอ้เงี้ย
รู้เลย เออ
ต้นเก่าอยู่
ต้นเก่าบ่
เออเนี่ยเราบอก ต้องเบียดตัว มันได้ทางมาตกเอา
โอ้โอ้เฮียเฮียแล้วแม่
ไปนี่
โอ้
นี่บ่
ไม่มันอ่อนไปบ่ ไหน โอ้ เออไข่อันนี้ ไข่อีหยังเหรอไข่น้อย
มันโมเมนไข่เป้งนะ มันไม่ใช่ไข่เป้ง
เอาตังมาถือไอ้กล่องไอ้
เห็น
รอบสอง อุ้ยเฮ้ยราคาใหญ่ๆเลยว่ะ
ออกกัน
<laughs> ลองนิ้ว <laughs> นิ้วใส่หมวก
ไม่เห็นจะเก็บเลย
แน่แน่มดติการมันจะเป็นแผลขาลายบ่งามเด้อ ปะยังหาอีก หาอีกหาอีก
No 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 no
ไปนู้นนิ้ว
ไหล ตาแบบนี้คีกได้ด้วย
บ่ ต้นได้อีกแม่ บกม่วงอุ้ยบกม่วง อุ้ยเฮาเจ็บบกม่วงไปก่อยน้ำเด้อนี่ ละ
ปากแน่
บกม่วงหน่อยเอาไปก่อยน้ำ
เลี้ยงไหนมันต่ำ
โอ้ยหมดแดง
ปากนะ แต่เห็นสองหน่วย เฮ้ย งูเขียว
หมดกัดตินิ้ว พูดน่ะ เนี่ยไข่เหี่ย
เอ็มโซอรี่ นี่ไข่เป่งลงเป่งนี่พุ่น
อืม โอ้ย อย่าบอกเลยนิ้วมันจะตกใส่หัวอีหล่าเด้หมดเด้
นี่มันนี่ จังสิ เฮ็ดจังสิเออ
โอ้บรรยากาศดีบ่แดดปานใด
บ่ ปีนปีน โมเมน เฮ็ดไหม เออจั่งซั้นล่ะ
อีพ่อมาแล้วเจ้
แซะ
แม่มันถือกระตาบ่นั่น
เดี๋ยวแป้งมานำบ่
แป้งออกมาอยู่น้ำหนองเบ็ด
เชี่ยหมอ
เอาหมูเอานี่เอาหมวกนะแม่มุน
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ไปดูไปดู
อย่าลงยังเย็นเลยเย็นกูเฮียน
โอ้ลืมมาโทรศัพท์มานำ
เอามาแหง
เออบ่ต้องเอามาดอกโทรศัพท์ต้องเล่นเกมอะไรนี่
เอามาเล่นบ่
มึงพอโตแล้วเฮ็ดหยัง
โทรศัพท์เราอยู่หน้าตะเกียงลูก
เอ้าจอดอยู่หั่นบ่
อืม
ไปเอาแม่ ไอ้นึกว่าโทรศัพท์ไหลเฮียน
นิ้วตัวยังวะ
แม่พ่อไป
อู้ห้างแบบไง ห้างไง ใครมีก็บ่เอา
ใส่เอามึง มีอีกติ
นี่แอมนี่ห้าง
ลาเคยแม่กับแม่มุ่นไหมบ่
เฮ้ย
บ่ บอกว่าคือบ่เป็นหน่วยวะ ไป พี่น้องไหนบ่น้อ โว้ว ได้อยู่กำมือหนึ่งนะ กล่องโฟกัส โอ้ ได้อยู่แม่เอาหยังมาเฮ็ด ดูว่าไปแง่อีกก่อน
เอาถาดมา
เอาถานมา
ถาดลง เอาทายตอนขยายแน่
ขยายยัง
อันมันแตกๆกัน
เอ้ยมันเหี้ย
น้องเบสเอาสิแม่เดี๋ยวแป้งห้วย เอาสิ จุดหนังมันบ่กัดคน เอาอย่าง แข่งกันไป
มาล่ะเอาแป้งมา กล่องคู่กัน
ไข่หน่อยมันเนี่ยเก็บตา
ไข่หน่อยเต็มไข่ใหญ่หน่อย
มันเป็นไข่ผักดิ
บ่มันไข่หน่อยมันท่านเป็นไงเนี่ย ไข่หน่อยหน่อย
จ้าพี่น้อง โอ้ อ้าวกล่องก็บ่โฟกัส
มิวงูงูงูมิว
ใส่แป้งไปเลย
มิวงูเลยนะมึงน่ะ
บ่มีแม่เป่งเนาะ
เออมันตะไคร้มันเปลี่ยนอยู่ ให้มันไตออกก่อนให้แม่มันไตออก
ตังเรียนมาตัง
แอนมาบอกเอาเบไปเอาแป้งใส่ถุง
เบนเอาไว้ละ ตอนนี้พ่อใหญ่ มีผา ยาย มันเหียใส่กับตา
เอา แม่มันท่านเด็กกวน
ปาดโอ้ยบุย นี่ต้องใครยังไง
มันกระเทียมลงถาดเหมือน พี่
ฮะ
เทียมลงถาดแล้วเตียงพี่
มันสิกัดอีบัว
เตียงเนี่ยบ่เอาเด้
นี่ ไข่มดแดงเยซูอยากบ่
<laughs> อยากโคตร
เยซูแล้วมึงขิบไปเลย
ไข่ตรงไข่เอ
ไข่ตรงคักๆเลยนี่
ใครตรง
พี่ นี่น้อยใหญ่ๆ ฝนตกไหมแล้ว
เออ
งามเนาะไปซื้อเขาหลายร้อยดินี่50 บาทได้หน่อยๆเนาะ
ยิบเดียวกูกินคนเดียวก็พอ
เออ ลาบดิ
ลาบก็
นี่จ้าพี่น้องป้าแล้วสิลาบ ไข่มดแดงป้าดมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ใส่บักพริก บักพริกผง
หัว
ข้าวคั่ว ขาดบ่ได้เลยข้าวคั่วนี่ หน่วยไข่ไหม ใส่บักนาวบ่นี่ยาย
น้ำปลา บอยใส่กันเดี๋ยวมันสุกอยู่แล้วเนาะ
เต โอ้เออเนาะแม่นอยู่ อันนี้น้ำปลาร้าต้มเนาะจ้าต้ม
กับน้ำปลา
กับน้ำปลา
ผสมกัน
ผสมกัน
ใส่กัน
ใส่เกลือป่ะ โอ้เกลือใส่
ใส่ต้มใส่กันแล้ว
ใส่ผงชูรส มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายแต่ว่าบ่ค่อยใส่หลายดอก
ใช้หลายเสียบหลาย
แม่นอยู่ จะใส่หลายกินแล้วปากมันเศร้า
โอ้ยไปใส่ยังไง
นี่อู้ ป๊าดเป็นไงกินค่ะพี่น้องในกล่อง
หอม
หอมอีหลีล่ะ
หอมข้าวคั่ว
ยายบ่มีผักบัวแต่คือบ่ใส่อยู่
เอาช่วยใช้น้ำกันตัว
โอ้
บัวกับหอมบัว
เขาใส่หอมแดงบ่
หอมหัว
เออหอมหัวแดงหอมหัวแดง
อันนี้ใส่ต้น หอมต้น
นี่พี่น้องก้อยไข่มดแดงกินกับข้าวเหนียว มีบ่ข้าวเหนียว
นี่ ข้าวเหนียวอุ่น
ป๊าดส่ำนี้บ่บัดนี้ก็ซิมเนาะ
เออ
ซิมแล้วนะ
มักเผ็ดก็ใส่
พอดีเด้
อยากไป
เริ่มไปอีกบ่
ใช่นี่หน่อย
พอแล้วยาย พี่มึงเก่าพี่มึง
มันสิเข้มเร็ว เผ็ดเดี๋ยวใส่อีกบ่
เฮ็ดแล้ว ทำนี่ล่ะ เรียบร้อยแล้วพร้อมกินจ้าพี่น้อง ตอนไข่มดแดงยั่วๆจ้า
หอม
โอเคจ้าพี่น้องแอมก็สิปิดคลิปไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอมแหน่เด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า